ตอนที่ 66 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นสาวิตรีก็กล่าวแสดงความพึงพอใจในคำตอบของพระวรัตเป็นอันมากแต่ก็ไม่ได้กล่าวถามสิ่งใดอีกพระวรัตจึงกล่าวต่อว่าไม่ว่าบุรุษหรือสตรีคุณสมบัติความดีงามเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเพราะสิ่งนี้เองทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์เต็มที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทั่วไปพิมพิมานกล่าวว่า พระคุณเจ้าหากจะมีผู้ถามว่าเมื่อกล่าวโดยย่อครูของพวกเราคือพระบรมศาสดาทรงสอนอย่างไรจะพึงตอบเขาอย่างไรค่ะพระวรัตกล่าวว่าดูก่อนอุบาสิกาอาตมาทราบมาว่าข้อความนี้พระสารีบุตรได้กล่าวโอวาทภิกษุทั้งหลายมาแล้ว อาตมาขอนำความนั้นมาตอบปัญหาของอุบาสิกาดังนี้พระสารีบุตรนั้นได้รับการยกย่องจากพระศาสดามากพระองค์เคยตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงคบสารีบุตรโมคคัลลานะเถิดเธอเป็นคนมีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนพรหมจรรย์สารีบุตรเปรียบเหมือนมารดาโมคคัลลานะเปรียบเหมือนพี่เลี้ยงหรือแม่นมพระสารีบุตรนั้นพระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าเลิศทางปัญญาสามารถแสดงอริยสัจได้เสมอด้วยพระองค์และฉลาดในการสั่งสอนคราวใดที่ภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าทูลลาเพื่อจาริกไปในที่ต่างๆพระศาสดามักตรัสถามเสมอว่าได้ลาสารีบุตรแล้วหรือไม่ หาก ยังไม่ได้ลาก็รับสั่งไปลาเพราะพระสารีบุตรสามารถอนุเคราะห์โดยให้คำแนะนำอันจักเป็นประโยชน์เสมอครั้งหนึ่งเมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ในเมืองทวะภิกษุเป็นอันมากเข้าเฝ้าทูลลาไปปัจฉาภูมิชนบทรับสั่งให้ไปลาพระสารีบุตรเสียด้วยภิกษุทั้งหลายก็ไปลาตามพุทธบัญชาพระสารีบุตรได้ถามภิกษุทั้งหลายว่า ผู้อาวุโสทั้งหลายเมื่อท่านเดินทางไปยังต่างประเทศผู้มีปัญญาอาจถามท่านว่าครูของท่านสั่งสอนอย่างไรท่านทั้งหลายได้ศึกษามาแล้วหรือว่าจะตอบอย่างไรจึงจะไม่ผิดไปจากคำสอนของพระบรมศาสนาภิกษุเหล่านั้นขอร้องให้ท่านสั่งสอน ท่านจึงกล่าวว่าถ้าเขาถามอย่างนั้นท่านทั้งหลายพึงตอบว่าครูของเราสอนให้ละความกำหนัดรักใคร่เสียหากเขาถามมาว่าละความกำหนัดรักใคร่ในสิ่งใดพึงตอบว่าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหากเขาถามอีกว่าครูของท่านเห็นโทษอะไรและเห็นอานิสงส์อย่างไรจึงสอนเช่นนั้นพึงตอบว่าเมื่อบุคคลยังกำหนัดรักใคร่ในรูปเป็นต้นหากสิ่งนั้นแปรปรวนไปก็จะเกิดความทุกข์โศกพิลาปรำพันหากละความรักใคร่ในสิ่งนั้นได้แล้วเมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไปความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นครูของพวกเราทรงเห็นโทษอย่างนี้และเห็นอานิสงส์อย่างนี้แต่หากบุคคล ประกอบอกุศลกรรมรวมแล้วมีความสุขหรือกระทำกุศลกรรมแล้วต้องประสบทุกข์พระบรมศาสดาก็คงไม่สอนให้ละอกุศลบำเพ็ญกุศลแต่เพราะเหตุที่บุคคลผู้ประพฤติทุจริตประกอบอกุศลกรรมจะต้องอยู่เป็นทุกข์ต้องกับแค้นเดือดร้อนส่วนบุคคลผู้ประกอบกุศลกรรมย่อมอยู่เป็นสุขพระบรมศาสดาจึงทรงสอนให้ละอกุศลให้เจริญกุศลจากนั้นภิกษุทั้งหลายรับคำสอนของท่านพระสารีบุตรแล้วลาไปด้วยความชื่นชมพระวรัตกล่าวต่อว่า ดูก่อนอุบาสิกาเป็นอันว่าอาตมาได้ตอบคำถามของท่านแล้ว โดยนำเอาคำตอบของพระสารีบุตรมาให้ท่านทราบพิมพิมานกล่าวว่า ข้อ นั้นชอบแล้วท่านผู้เจริญนอกจากนี้ตามความรู้สึกของข้าพเจ้าสัตว์โลกส่วนมากเหมือนถูกขังอยู่ในที่มืดอะไรปิดบังสัตว์ทั้งหลายไว้แสงสว่างคือปัญญาจึงลอดเข้าไปทำลายความมืดไม่ได้อะไรเป็นเหมือนยังเหนียวฉับไล่สัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในโลกภพภูมินี้ไว้พระวรัตกล่าวว่า ดูก่อนอุบาสิกาพระบรมศาสดาตรัสว่าอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งปิดบังดวงตาของสัตว์โลกไว้จึงเป็นเหมือนถูกขังรวมกันอยู่ในที่มืดเพราะความอยากความร้อนรนในใจและความประมาทสัตว์ทั้งหลายจึงไม่มีปัญญาอันเป็นแสงสว่างขยายความได้ว่าแสงสว่างคือปัญญาเกิด ขึ้นไม่ได้เพราะใจคนยังมีความอยากความดิ้นรนในอารมณ์ต่างๆอยู่ยังมีความประมาทอยู่และความอยากนั่นเองเป็นเครื่องฉาบไล้สัตว์โลกให้ติดอยู่พิมพิมานกล่าวว่าพระคุณเจ้าบุคคลจะกำจัดอวิชชาได้อย่างไรคะพระวรัตกล่าวว่าต้องกำจัดความอยากและความยึดมั่นเสียก่อนเมื่อความอยากความร้อนรนในใจและความยึดติดถูกกำจัดให้สิ้นไปแล้วแสงสว่างคือปัญญาจะเกิดขึ้นเต็มที่และอวิชชาคือความมืดก็หายไปเองอุปมาเหมือนห้องหนึ่งมืดอยู่เพราะเจ้าของปิดประตูหน้าต่างหมดแสงสว่างไม่สามารถลอดเข้ามาได้แต่พอเปิดประตูหน้าต่าง แสง สว่างไม่สามารถลอดเข้ามาได้แต่พอเปิดประตูหน้าต่างแสงสว่างลอดเข้ามาความมืดหรืออวิชชาก็หายไปเองฉันใดก็ฉันนั้นพิมพิมานกล่าวว่าอะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกค่ะพระวรัตกล่าวตอบว่าพระศาสดาว่าความทุกข์เป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกพิมพิมานถามขึ้นว่า เพราะเหตุใดค่ะพระวรัตกล่าวตอบว่าเพราะทุกคนกลัวความทุกข์ไม่ชอบความทุกข์สิ่งใดไม่ก่อให้เกิดความทุกข์สิ่งนั้นมนุษย์ไม่กลัวมีแต่ต้องการวิ่งเข้าหาพิมพิมานกล่าวถามต่อว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ให้มีความทุกข์ละค่ะพระวรัตกล่าวตอบว่าต้องไม่ทำความชั่ว พระบรมศาสดา สว่างไม่สามารถลอดเข้ามาได้แต่พอเปิดประตูหน้าต่างแสงสว่างลอดเข้ามาความมืดหรืออวิชชาก็หายไปเองฉันใดก็ฉันนั้นพิมพิมานกล่าวว่าอะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกค่ะพระวรัตกล่าวตอบว่าพระศาสดาว่าความทุกข์เป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกพิมพิมานถามขึ้นว่า เพราะเหตุใดคะพระวรัตกล่าวตอบว่าเพราะทุกคนกลัวความทุกข์ไม่ชอบความทุกข์สิ่งใดไม่ก่อให้เกิดความทุกข์สิ่งนั้นมนุษย์ไม่กลัวมีแต่ต้องการวิ่งเข้าหาพิมพิมานกล่าวถามต่อว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ให้มีความทุกข์ละค่ะพระวรัตกล่าวตอบว่าต้องไม่ทำความชั่ว พระบรมศาสดา ชาตินี้แต่อาจเคยกระทำชั่วมาแล้วจากในอดีตชาติในชาติใดชาติหนึ่งซึ่งส่งผลให้วิบากแห่งกรรมชั่วนั้นตามมาส่งให้เห็นผลในชาตินี้นะ